ฉากที่คุ้นเคย โอเคครับ และเราเข้าเกมเลย เฮ้ย นี่เขาแจกนะ ของรางวัลพีริจิสเสกหมาเสกเพนกวินออกมา อุ้ย ขี่ได้เลย ชิวๆเคยเล่นโยกังต้องตามล่าขากบ แล้วดูมาถึง skill ภาคนี้นัวเลย ช่วงแรกก็ดูจะเล่นไม่ยากสายฟรีก็คือลงดันสลับ quest มีชุด costume แจก สัตว์เลี้ยงแจก สัตว์ขี่แจกหอคอยมันน่าจะได้เยอะ แล้วชั้นแรก ๆ นี่เรา one hit เลย สบาย เพื่อนที่แนะนำพ่อจ๋าช่วยด้วยทวนทันใจกู add หมดโอ้โหอันนี้คือเพื่อนที่เขาแนะนำครับ ขอทั้งหมดไปก่อนเลยเผื่อได้ quest เริ่มมาก็สุ่มเลยเลยปะนี่ไง สุ่มมา ป๊าบโอ้โหไม้เท้าดีเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะเขาชวนลงอะไรอ่ะมันพาลงดันยุทธภพไร้เทียมทานอ่ะลำกันไปลำกันมาจบแล้วเฮ้ย โอ้นี่ไงลุ้นแหวนใครที่แวะผ่านมานะครับ Real Yulgang Classic เปิดวันนี้วันแรกใครที่แบบคิดถึงบรรยากาศเพลงเก่าๆลองเล่นได้